นี่คือช่วงเวลาที่โศกสันแห่งชาติสะเทือนหัวใจทุกคน พระพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว และประชาชนทั่วประเทศกำลังพร้อมใจกันแสดงความอาลัย ด้วยการสักการะถวายบังคมอย่างต่อเนื่อง ที่สนามหลวงแห่งนี้ดึงดูดให้เราได้เรียนรู้ถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างราชวงศ์กับปวงชนชาติ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม อารมณ์ร่วมของผู้คนในวันที่ซาบซึ้งนี้บอกเล่าความรู้สึกส่วนตัวอย่างน่าสนใจมากกว่าที่คิด ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ใจกลางสนามหลวงถนนราชดำเนินกลางผู้สื่อข่าวของเราได้รายงานว่า ตั้งแต่เวลาเช้าประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเป็นต้นไปประชาชนจำนวนมากเริ่มทยอยเดินทางมาถวายสักการะพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ที่ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและการอุปถัมภ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อชาวไทยทุกคน โดยทุกคนแต่งกายชุดไว้ทุกสีดำ เพื่อแสดงความเคารพและความอาลัยอย่างสุดซึ้งนี่ไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นการแสดงออกถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างราชวงศ์กับประชาชน ซึ่งหลายคนอาจ ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตจริง และนี่คือส่วนที่สร้างความตกตะลึง แม้ในช่วงโศกนาฏกรรมเช่นนี้องค์กรต่างๆยังคงดูแลทุกอย่างอย่างเรียบร้อยให้บรรยากาศอบอุ่น และปลอดภัยเหมือนครอบครัวใหญ่ที่รวมตัวกันในยามยาก เพื่อให้ทุกคนที่เดินทางมาสามารถเข้าร่วมได้อย่างสะดวก และปลอดภัย บริเวณโดยรอบสนามหลวง ได้มีการจัดเตรียมบริการทางการแพทย์จากศูนย์เอราวัณ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยรักษาความสงบเรียบร้อย และทีมจิตอาสาที่เต็มเปี่ยม ด้วยความห่วงใย นอกจากนี้ยังมีอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ คอยบริการอย่างครบครัน เพื่อให้ผู้มาถวายสักการะไม่ต้องห่วงเรื่องความหิวหรือความเหนื่อยล้าเป็นการแสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่รอบคอบ และการดูแลอย่างเป็นมืออาชีพที่ทำให้แม้แต่ผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับสถานการณ์เช่นนี้ก็สามารถเข้าร่วมได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณคิดว่า ห้าการจัดงานใหญ่ๆแบบนี้ต้องยุ่งยากเสมอนี่คือจุดที่หลายคนผิดหวัง เพราะทุกอย่างดูราบรื่น ราวกับงานปาร์ตี้ที่อบอุ่น แต่โศกเศร้ากลับบังเกิดความสามัคคีที่น่าทึ่ง และนี่คือเรื่องราวส่วนตัวที่น่าสนใจจากหนึ่งในผู้มาแสดงความอาลัยนางสมจิตชาวบ้าน จากจังหวัดสมุทรปราการได้เปิดเผยกับเราในน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกว่าเธอตั้งใจเดินทางมาถวายสักการะพระฉายาลักษณ์ของพระพันปีหลวง ตั้งแต่วันแรก โดยมาพร้อมกับบุตรสาวของเธอเพื่อให้ลูกสาวได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการแสดงความเคารพต่อราชวงศ์ตั้งแต่เด็กซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีในการส่งต่อวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ไทย ให้รุ่นใหม่ นางสมจิตเล่าต่อว่าเมื่อเธอได้รับข่าวการเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระองค์ก็รู้สึกเสียใจอย่างสุดขีดเพลา พระตลอดพระชนมาชีพพระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในยามยากหรือการส่งเสริมโครงการต่างๆที่พัฒนาชีวิตคนไทยให้ดีขึ้นครอบครัวของเธอก็เช่นกันได้รับอิทธิพลจากพระราชกรณียกิจเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่องทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณอย่างยิ่งนี่คือช่วงที่หลายคนอาจไม่คาดคิดความผูกพันส่วนตัวเช่นนี้บอกไว้ว่าพระองค์ท่านไม่ใช่แค่ราชินีแต่เป็นแม่ของชาติที่ทุกคนรู้สึกอยากจะอยู่ใกล้แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจสร้างความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการแส สังความอาลัยเช่นนี้เป็นการเสียเวลาในยุคดิจิทัลที่คนยุ่งๆแต่สำหรับนางสมจิตมันคือการรักษาความทรงจำที่ล้ำค่าคุณคิดเช่นไร สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาถวายสักการะสำนักพระราชวังได้เปิดโอกาส ให้ประชาชนเดินทางเข้าเฝ้าถวายบังคมพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา ศูนย์แปด สามสิบนาฬิกาจนถึง สิบหกจุดสามศูนย์นาฬิกาในแต่ละวันและสำหรับการเข้าเฝ้าถวายบังคมพระบรมศพที่จริงณที่นั่งดุสิตมหาปราสาทจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์นาฬิกาเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสแสดงความเคารพอย่างเต็มที่โดยไม่จำกัดเวลาให้ยากจนเกินไป นี่คือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์และการเรียนรู้แต่ก็สร้างคำถามที่น่าสนใจคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการแสดงความอาลัยเช่นนี้ช่วยรักษาความสามัคคีของชาติ หรือบางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการใช้เวลาที่ควรนำไปพัฒนาสังคมในทางอื่นบอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเรายินดีรับฟังความเห็นที่แตกต่างกันเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกัน